สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะมื้อนี้นะคะแม่หมอสิมาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ มาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันค่ะก็ได้ไพ่ อัศวินไม้กับ ราชินีเหรียญเนาะ ก็หมายความว่านะคะ อ่าเจ้าชะตาคนเกิดวันพฤหัสนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็ เข้ากับคนในอื่นได้ง่ายนะคะ มีทักษะในการเว้าการจา หรืออีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงการเดินทางไกลไปต่างประเทศเนาะค่ะ ไปทำงานนะคะ อ่ามีไพ่ควีนเหรียญขึ้นนะคะ <coughs> ก็หมายความว่าต่อไปก็สิมีความมั่นคงและก็มั่น มั่งคั่งในชีวิตเนาะค่ะ รวย <laughs> รวยเนาะค่ะ รวยรวยรวย ต่อไปในด้านการงานเนาะค่ะ ด้านการงานของคนเกิดวันพฤหัส ก็ได้ไพ่แปดเหรียญกับ เจ็ดไม้ก็หมายความว่า คนเกิดวันพฤหัสนี่เป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานเนาะค่ะ ถ้าเป็น ธุรกิจเจ้าของหรือทำงานเจ้าของเองก็เป็นฝีมือในเป็นคนมีฝีมือในการทำงานระดับแนวหน้า ถ้าเป็นช่างเนาะค่ะก็เป็นช่างฝีมือเยี่ยมนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนี่ ก็สิได้รับการสนับสนุนนะคะให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การงานก้าวหน้ามีภาพความสำเร็จนะคะ ถ้ามีการ สมัครเข้าทำงาน การสอบแล้วก็การสอบสัมภาษณ์ก็สิประสบผลสำเร็จค่ะ ก็ได้งานทำเนาะค่ะ ต่อไปในด้านการเงิน ด้านการเงินเพิ่นก็สิได้ เก้าไม้กับหนึ่งดาบเนาะ ก็หมายความว่า ช่วงนี้ การเงินมีปัญหานะคะ สิเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระเรื่องบ่เป็นตาเสียก็ก็เสียเนาะค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะให้ประหยัดใช้เงินแหน่ อันใดที่บ่สมควรใช้ก็อย่าใช้เพราะว่าช่วงนี้ อาจ คนไทยทุกคนนะคะ ส่วนมากก็สิมีวิกฤตทางการเงินนะคะ อ่าเนื่องจากโรคติดต่อ โควิด สิบเก้า เนาะ มันเป็น อ่า ช่วงวิกฤตระดับประเทศนะคะเราต้องดูแลเจ้าของนะคะใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ ช่วงนี้ก็ การลงทุนก็ งด หรือบ่งดก็ลงทุนเพียงแต่น้อย อย่าสู่ลงทุนหลาย นะคะ อย่าสู่ทุ่มแบบสุดกำลังเนาะค่ะ ต่อไปในด้านความรักนะคะ ด้านความรัก คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ได้ไพ่ เก้าเหรียญกับไพ่ ห้าไม้เนาะ ก็หมายถึงว่า มีโชคลาภในด้านการเงิน มีเงินหมุนเวียนจำนวนมากนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายหรือหรือชายหนุ่มจับได้ไพ่ใบนี้นะคะ มักสิได้เนื้อคู่เป็นแม่หม้าย ถ้าเป็นผู้หญิง นะคะ เพิ่นก็สิมีดวงเป็นแม่หม้ายเนาะ มีไพ่ห้าไม้ขึ้นมาก็หมายถึงว่า ให้ระวังนะคะ ความขัดแย้งกับคนรัก และ สิเฮ็ดให้ปัญหาเล็กน้อยบานปลายเป็นปัญหาใหญ่ ขอให้ระวังนะคะ ระวังคำเว้าคำจา ระวังการกระทำเนาะ ต่อไปสรุปนะคะ ได้ไพ่ ไพ่ซาตานกับไพ่สามเหรียญ เจ้าชะตาคนเกิดวันพฤหัสนี่เพิ่นก็สิเป็นคน อ่า ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนี่เพิ่นก็สิมีลูกค้าประจำมาอุดหนุนเรื่อยๆนะคะ มีโชคในการเงินนะคะ การทำมาค้าขายนะคะก็อย่าโลภ อาจสิเป็นช่องทาง ให้สำหรับคนบ่ดี อ่า ถือโอกาสมาโกงเราได้เนาะค่ะ ก็ให้คนวันพฤหัสหมั่นทำบุญนะคะ ทำสมาธิสวดมนต์ตามโอกาส มีเวลาก็ไปทำบุญนะคะ ทำบุญตามที่ พอใจนะ อยาก อยากเฮ็ดบุญแบบใดก็ ก็ทำได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หมอนำ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ